จ้าพ่อ มาดึกจักหน่อยพ่อ มาดึกจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมมื้อนี้ มื้อนี้บ่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์บ่ค่อยเฮิงค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันอาทิตย์ออกบ่ค่อยดี เข้าน้อยเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โธ่ มาสร้างเป็นสร้างมีแท้ เอา บ่เป็นหยัง ของอันลุงหมานกับของอาจารย์สารคาม แก้มือได้อยู่ ของลุงหมานกับของอาจารย์สารคามกาชาดเข้าเต็มๆ เลย ของอาจารย์สารคามนี่ได้สามเด้ง เพราะว่าตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสอง จับคู่กับเข้าอีก ส่วนของลุงหมาน ตัวรูดตัววิ่งกับเข้า จับคู่กับเข้า ได้สองเด้ง พอมาเฉพาะกิจ เฉพาะกิจของลุงหมานเข้า 74 47 ตัวรูดตัววิ่งกับเข้านะคะ ได้สองเด้ง ของอาจารย์สารคาม อาจารย์สารคามกอดข้อกันมา แต่ว่าตัวจับคู่บ่เข้า พอมาพิเศษของลุงหมานเข้าที่ 8 เข้าตัวรูดตัววิ่ง ของอาจารย์สารคามก็เข้า 1 เข้าตัวรูดตัววิ่งคือกัน ปกตินะคะ ปกติของชนที่ 3 เข้า 3 35 ของพ่อโพ เอ้ย ของลุงหมานก็ 3 ของอาจารย์สารคามก็ 3 มา 35 45 ของอาจารย์สารคามเข้าตัวรูดตัววิ่งทั้งสองนะคะ โอ้ ตัวรูดตัววิ่งของอาจารย์สารคามเข้าดี ตัวเจาะก็เข้าดีมื้อนี้ พอมาฮอด VIP ตายเบิด บ่มีผู้ใดเกิดเลย VIP ถ้าเลขเบิ้ลสิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ ถ้าเลขเบิ้ลสิเป็นประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มิดอ่อยซอยเลย เอาไปต่อ ไปต่อ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนหัวมันก่อน วันที่ 26 พ.ค. 68 ฮานอย บวกหุ้นบวกลาว ชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ ชุดเต็มของพ่อพรหมนะคะ เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไป มื้อนี้ฮานอยพ่อพรหมอยากเบาๆ จักหน่อย เป็นทรงขี้คร้านย่าง แต่ว่าของลุงหมานกับของอาจารย์สารคาม พอได้ช่วยกันได้อยู่ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
67890
67890 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่บนล่าง 61 62 63 64 65 71 72 73 75 81 82 83 84 85 91 92 93 94 95 01 02 3 04 05 เลขวิน
95230
95230 มื้ออื่นวันจันทร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ ระวังเก้ากับห้า บ่ห้ากับเก้ามาแท้แน่นอน บ่ห้ากับเก้ามาแท้แน่นอนนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชุดเต็มของลาวพัฒนาด้วย เดี๋ยวแอดจะเอาชุดตัดมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้น สำหรับมื้ออื่นวันที่ 26 ที่ 26 พฤษภา 2568 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมฮานอยมื้อนี้เลขหลัก 7890 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่บนล่าง 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5เอาท่านผู้ชมเลี่ยงกันแรงแข่งเลย เลขวิ่น95230นะคะ ตัวระว่างคือเก่ากับหา ตัวเลขเลี่ยงดีดีมือนี่ เลี่ยง1 2 3 4 5เลย เอาอันนี้เป็นชุดตัดของลาวพัฒนา ไผเขามาเมืองคลิปนี้ จะเห็นตัวเลขแนวทางทั้งชุดเต็มของ ลาวพัฒนาชุดตัดของลาวพัฒนาพร้อมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา นะคะแอดก็เลยเอาลาวพัฒนามากางให้ท่านผู้ชมได้เมืองนำ ท่านผู้ชมจะได้แคปหน้าจอไป พิจารณาตัวเลขแนวทางพร้อมเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับฮานอยบอตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานก็ของอาจารย์สารคามมื้ออื่นแอดจะสรุปไปพร้อมกันทั้ง3สำนัก เพราะว่าเพิ่นส่งมาสาเนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังบอกกับแฟนคลับ FC บ่มื้อนี้เลขเข้าหน่อย
ครับมื้อนี้ก็เข้าหน่อยอยู่ดอก ถ้ามื้ออื่นก็กลับขึ้นมาแล้ววันใดขึ้นเร็วอยู่ดอก มื้ออื่นก็อาจสิเข้าบนลัง ก็ได้คือเก่านั่นนะ ไปมันก็ไปมื้อเดียวล้นก็มาว่า เอาขึ้นได้ขึ้นเท่านั้นละ
ไปไวมาไวติ
ครับไปไวมาไว ไปปับมาปับโลด แต่ขอบคุณหลายๆผู้ที่มีน้ำใจก็ได้
จ้าพ่อโอ้
ค่ากาแฟค่าสมุดปากกา
จ้า
หมดมื้ออื่นก็ให้ถือได้หลายเพราะเขาพุ่นละ
<laughs>
มีน้ำใจก็ได้ เป็นไหลน่องท่องไหลเข้าเต็มกระเป๋าจึงบุละ
จ้าแสดงว่าเพิ่นได้เล่านำพ่อเนาะ
ครับเพิ่นสิได้หยังก็บ่ฮู้นำเพิ่นละม่วนเนี่ย
<laughs>
เพิ่นมีน้ำใจอยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ดูแลกันเนาะ
ครับมื้ออื่นก็สิ
พ่อพรม
เข้าหลายดอกมื้ออื่นก็ได้
จ้า เอา
ครับก็ แม่นำก็ทำนั่นล่ะ
จ้าพ่อ เอาขอให้เขาเทิงน้อยเทิงลาวเด้อมื้ออื่น ตัวเลขแนวทางขอให้เฮงปังๆเข้า3ตัว4ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สายด่วนยังตัวเก่าอยู่แม่นบ่9159แม่นบ่พ่อ
ก็เก่านั่นล่ะ
โอเคจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ